อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
บอนดำแบล็กเมจิกรูปร่างลักษณะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นบอน ที่มีใบสีเขียว ก้านสีแดงดำนะครับ เวลาโดนแดดจัดๆใบจะเปลี่ยนสีออกเป็นสีแดงปนน้ำตาลจนถึงสีดำเข้มนะครับ ถึงเป็นชื่อที่เขาเรียกกันว่า Black Magic นั่นเอง หลายคนอาจยังไม่รู้จัก แต่หลายคนก็รู้จักกันพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ บอนดำแบล็กเมจิกนี่สามารถ ปลูกได้ทั้งในน้ำและบนดินนะครับ ก็สะดวกต่อการเลี้ยงดูของผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้ ก็นำไปปลูกในน้ำซะเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและช่องคุรุดิต King Surname อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมได้บอนดำแบล็กเมจิกมาแล้วสามต้นนะครับ ก็เอาลงดินไปหนึ่งกระถางแล้วก็ ยังเหลืออีกสองกระถางนะครับ ยังปล่อยไม่ได้ขายไม่ออก ทีนี้จะทำไงครับ ตั้งไว้เฉยๆมันก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยแบล็คเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ยังเป็นสีเขียวอยู่ เขาบอกว่า ต้นแบล็กเมจิกนี่ จะสีดำเข้ม ก็ต่อเมื่อโดนแสงแดดจัดๆนะครับ อันนี้ยังไม่ดำ จะออกเขียวๆแล้วก็มีดำๆนิดหน่อย นี่ ผมก็จะจัดจัดแจงเลยนะครับ นำกระถางเนี้ย ดูรากครับ เขาบอกว่าบอนแบล็กเมจิกนี่จะ ปลูกทั้งบนดินและในน้ำก็ได้ นี่ผมก็จะลองเอาใส่ เลี้ยงในน้ำแล้วกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ผมจะนำ เจ้าแบล็กเมจิกตัวนี้ ลงไปอยู่ในโอ่งใบนั้นครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ โอ่งใบนี้นะครับ ผมดัดแปลงจาก การที่เลี้ยงปลาไว้ เอาปลาออกแล้วนะครับ แต่ก็จะมีหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย อันนี้ก็จะมีน้ำเก่า แล้วก็จะมีแหนอยู่บ้าง วันนี้ผมจะเอาแบล็กเมจิกอะ มาลงในกระถางโอ่งใบนี้นะครับ เราจะมาเลี้ยงแบล็กเมจิกในน้ำกัน ลองดูว่าจะรอดหรือจะร่วงกัน นี่อ่างบัวครับ นี่โอ่งครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มา เริ่มกันเลยดีกว่า โอ่งใบนี้มันจะมีดินเหนียวอยู่นะครับ ผมใส่ไว้บ้างแล้วตอนที่เลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ ก็ไม่ต้องมีอะไรมาก จะบอกว่า วิธีการเตรียมอุปกรณ์วัสดุ ก็จะเตรียมประมาณนี้นะครับ ก็จะมีภาชนะที่จะใส่ ดินเหนียว ที่สำหรับเลี้ยงบัวกันนะครับ ใส่ไว้ประมาณก้นเศษหนึ่งส่วนสามของภาชนะที่เราใส่ แล้วก็น้ำ จริงๆน้ำเรายังไม่ไม่ควรเอาไปใส่ไว้ก่อนนะครับ แต่อันนี้มันมีไว้อยู่แล้ว ผมไม่อยากตักออก เพราะมันมีปลาอยู่ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย อย่างนี้ เราก็จะนำนี่ครับ แบล็กเมจิก ครับ จะนำลงไปไว้ใน โอ่งใบนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรครับ รื้อครับ ออกจากกระถางเก่า ค่อนข้างจะ แน่นหนาพอสมควรนะครับ ดูราก นี่ทะลุกระถาง ผมก็จะแซะแซะแซะแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปทั้งอย่างนี้เลย หรือใครจะสะดวก นำกระถางลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ทิ้งลงไปอย่างนี้เลย มันก็จะมีรอยๆ พวกกาบมะพร้าวอาจจะลอยๆหน่อยนะครับ ผมจะทำให้ดู วางลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ ฝังลงไปแล้วก็เติมดินลงไปให้แน่น แล้วก็เอาดินกบลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึง ก็จะเสร็จ สิ้นการนำแบล็กเมจิกลงโอ่ง เลี้ยงน้ำกัน แต่ว่าผมจะเอากระถางออกครับ นะครับ ผมก็จะเอา ต้นแบล็กเมจิก บอนแบล็กเมจิกตัวนี้ออกมานะครับ ผมจะแซะ ค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆแซะเอาดินออกมาก่อน รอบๆโคนต้นนะครับ นี่ดูราก แน่นมาก แบล็กเมจิกเป็นบอนที่ทนมากนะครับ ตอนนี้ก็มีราคาอยู่ ใครสนใจก็ ทักทายมาได้นะครับ ผมหาให้ได้อยู่ ตอนนี้ผมเอาลงโอ่งก่อนครับ เลี้ยงประดับเพื่อ รับแสงแดด จัดๆ จะทำให้ใบสีดำมาก นี่ครับ แซะออกมาได้แล้วครับ งัดออกมา โอ้โห หัก หักแบบนี้จะมีผลไหม ไม่เป็นไร รากนะครับ เขาบอกว่าแบล็กเมจิกนี่จะชอบ ชอบความชื้นนะครับ ดึงมาเลยครับ อันนี้รู้สึกว่า รากแน่นมากครับ นี่ครับ เด็ดเลยครับปั๊บ เดี๋ยวผมจะไปแซะกระถางเพิ่มเติมนะครับ ดูว่าจะมีเง่าหรือ หัวอะไรติดอยู่หรือเปล่า นี่ครับ อ๋อ คงไม่มีครับ คงจะเป็นรากฝอย ไม่เป็นไร สรุปอันนี้ดินนี้ผมเดี๋ยวไปปลูกต้นอื่นดีกว่า เราจะเอาเฉพาะ ต้นแบล็กเมจิกลงไปนะครับ เพราะว่ามันมีดินอยู่แล้ว ฝังลงมาเลย นี่ครับ อ่า ลงโอ่งแล้วครับ นี่ ผมจะเอามือล้วงลงไป ล้วงลงไปทำให้ตรงกลางโบหน่อยนะครับ แล้วก็ เอา หัวมันเนี่ย ปักลงไป ปักลงไปเลย นี่ แล้วก็ เราจะใช้ดิน ดินเหนียวที่มันมีอยู่ครับ รอบๆ เอาขึ้นมากลบไว้ก่อน กลบรอบๆต้นโคนต้นนะครับ นี่ ให้อยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่กลบ ดินไว้ ต้นแบล็กเมจิกต้นนี้ลอยแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำดินมากลบ หัวไว้ก่อน นี่ครับ ลักษณะนี้เลย อืม นี่นะครับ อันนี้เราจะเลี้ยงแบล็กเมจิกในน้ำ กัน เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งเดือนผมคิดว่าดินน่าจะ บางลง เราก็จะ เติมดินลงไปบ้าง เพื่อความแน่นหนา และยอดตรงนี้ ยอดใบตรงนี้เขาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โอเคครับ ลองดูกันนะครับว่า แบล็กเมจิกของคุณ ที่นำลงกระถาง ใส่น้ำเลี้ยงในน้ำจะรอดหรือจะร่วงครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันครับ เป็นไงครับกับแนวทางที่ง่ายๆสำหรับ ผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลต้นไม้ ก็สามารถนำแบล็กเมจิกมาเลี้ยงได้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับการนำแบล็กเมจิกลงน้ำ ใครมีแบล็กเมจิกเยอะก็ลองเอามาเลี้ยงในน้ำดูนะครับหรือถ้าใคร ไม่สะดวกรดน้ำก็นำลงน้ำอย่างนี้เลยครับ ง่ายดีแล้วเราก็จะได้แบล็กเมจิกที่สวยงามในน้ำกันนะครับ ลองทำกันดูครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าจะ หาอะไรสนุกๆมาให้ทำกันอีกครับวันนี้ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.